ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ ห้าสิบ แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้า ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม คือร่างกายรับไม่ไหวแล้ว ครั้งแรกที่ไปหาหมอนะคะ หมอจากโรงพยาบาลคลองหลวง หมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไร แต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้ายสามก้อน และตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุม โรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะ ก็ให้เรากลับก่อน เราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลัง และเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลย ที่จะรักษาโรคโดยนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมาก เราไปก่อนที่หมอจะนัด ก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้ว หนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะ เพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัว หนูเลยบอกเขาอย่างนี้ เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับ งั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จ พอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกัน เขาบอกอย่างนี้ และตอนนี้พอเดือนหน้าเราไปฟังผลเสร็จ เขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับระยะสามลุกลามเข้าสี่ สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลย บอกหมอ หมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลัง แต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไง แล้วหนูจะทำยังไงดี เขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงณตอนนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าคีโมฉายแสงยังไงเราก็แย่ ร่างกายเราต้องทรุดลง ไม่เอาค่ะ กลับมาถึงบ้านใบที่หมอให้ไปคีโมฉายแสง เผาณตรงนั้นเลย คิดขึ้นเลยค่ะ เอาโต๊ะวาง เกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอน ไม่อยู่ดีฝ่ากู คิดอย่างนี้ในใจเลย ขึ้นโต๊ะเลยค่ะ นึกถึงทันทีพอขึ้น ลูกชายอายุ ยี่สิบสาม ปี ลูกชายจะอยู่กับใคร ลูกชายจะกินยังไง ลงจากโต๊ะมาอีก ก็ตอนนี้ไม่มียาอะไรที่รักษาได้ ก็ไปกินอาหารเสริมแทบทุกอย่างเลย ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้นมา และตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหม เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพอลิตินมันจะดีเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจเอามารักษาดู เพราะว่ามันทรมานมาก เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าระบบข้างในมันเสียหมดแล้ว เราไม่ได้คีโม หมอบอกให้เราอ่ะไปคีโม แต่เราคิดว่าการคีโม มันจะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมและแย่ลง เราก็เลยตัดสินใจหาทางเลือกทางไหนก็ได้ ที่จะทำให้เราดีขึ้น ก็เลยมาลองทานอาหารเสริมตัวนี้ดู พอทานเข้าไปแล้วขาสองข้างที่บวมมากก็ยุบลง แล้วท้องก็ยุบลง ทานอาหารเสริมตัวนี้ได้แค่สิบห้าวันรู้สึกว่าเบาตัว ก็เลยว่าเฮ้ย ลองทานดูต่ออีกซิก็เลยลองทานดูค่ะ พอซื้อมาทานแล้วรู้สึกดีขึ้นหกเดือนที่หมอนัดไป ไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้น ตับข้างในก็ดีขึ้น ตอนนี้หมอเลยบอกว่าอีกหกเดือนลองมาดูกันใหม่ซิก็เลยไปอีกค่ะหกเดือนไปดูเสร็จแล้ว หมอบอกว่าคุณ มะเร็งเชื้อของคุณหายไปไหนเราก็ตกใจเอ้าจะตอบหมอว่ามะเร็งก็อยู่กับฉันนี่ไงหมอกลับบอกว่าที่ตัวคุณไม่มีมะเร็งแล้วมันเป็นอะไรที่ฉันดีใจมากฉันจะมีชีวิตต่อได้ขอบคุณท่านประธานที่เอาอาหารเสริมตัวนี้มาให้ทานค่ะขอบพระคุณมากค่ะ